สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับ องค์ยืนฐานดอกบัวนี่นะครับ แกะด้วยหยกออสเตรเลียสีเขียวแอปเปิลนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษนะครับนะครับ น้ำหนักนะครับ หนักถึง หกสิบสามจุดแปดศูนย์ กะรัตนะครับนะครับ นะครับ ความแข็งเท่าหยกพม่านะครับเพราะเพราะเพราะหยกออสเตรเลียนี่นะครับ สีนี้นี่นะครับ เรียนผู้ชมนะครับ ถ้าเป็นเป็นหยกพม่านะครับนะครับ แพงมากนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ราคา ราคาแพงมากนะครับ ร่วมล้านบาทเลยนะครับ อย่างน้อยนะครับเพราะเป็นสีเขียวแอปเปิ้ลแล้วก็เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ และเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรองค์ยืนทรงทรงดอกบัวนี่นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google ได้ลงเอาไว้เลยเฉพาะภาพปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใน YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งมีไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบองค์อลังการมากนะครับคุณผู้ชมไปติดตามดูเล่นไกลเครียดเป็นบุญตาได้ไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ของโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google อีกสองรายการนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้แล้วผมจะบอกข่าวดีเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งนะครับเพียงแต่คุณผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐี ว่างๆนะครับนำคลิปวิดีโอภาพปานต่างๆของผมที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งผมถ่ายละเอียดไปให้มหาเศรษฐีดูเท่านั้นนะครับของผมเป็นของที่มหาเศรษฐีชอบเพราะมันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วแล้วแกะจากพลอยทับทิมคือราชาพลอยเป็นของสูงนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ติดต่อง่ายๆนะครับลงถูกที่ถูกจังหวะคุณผู้ชมก็ได้เงินใช้เพราะแต่ละองค์ราคาสูงผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามผมที่ YouTube โมผมแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมมกคุณแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนส่วนเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรองค์ยืนทรงดอกบัวองค์นี้นะครับ เป็นหยกที่สวยนะครับเป็นหยกออสเตรเลียสีเขียวแอปเปิลยอดนิยมนะครับ นะครับน้ำหนักตั้งร่วมร้อยกะรัตนะครับ นำไปขึ้นคอหรือนำไปตั้งไว้ที่บ้านเสริมบารมีดีนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสหายากมากนะครับ เนื้อหยกสวยมากเลยนะครับ